นี่ครับ เลือกถ้วยที่เป็นฝาโดมแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็เติมดินเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับ จากนั้นด้านบนก็จะเป็นพีทมอสนะครับ นี่ครับ เราก็เติมพีทมอสไปนะครับ ให้มันอยู่ด้านบนนะครับ เพื่อให้มันมีความชุ่มชื้นในตอนแรกนะครับ กดให้แน่นๆเลยครับ กดแน่นๆไป เมื่อกดจนราบดีแล้ว แล้วก็ เอาน้ำ นี่ครับ แนะนำฝักบัวแบบนี้ครับ มาดูครับ ให้น้ำมันทยอยลงไปนะครับ ถ้าไม่มีฝักบัวก็ใช้น้ำค่อยๆ ให้มันซึม ถ้าเพาะเมล็ดเนี่ย แนะนำว่าให้ น้ำมันนอง ที่ก้นแก้วเลยนะครับ ที่ก้นถ้วยเลยนะครับ โอเค มาดูกันครับ กะน้ำหนักเอาครับ ถ้าเพาะเมล็ดชื้นเกินไปก็ไม่ค่อยเป็นอะไรครับ สังเกตว่ารินน้ำออกมาแล้วให้มันเยิ้มๆ อย่างนี้ครับ ให้น้ำนองๆหน่อยหนึ่ง เพียงแก้วแล้วให้น้ำมันนองอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ สี่เดือนห้าเดือนค่อยเปิดฝาแยกพอร์ตนะครับ ให้มันโดนแสงนะครับ ที่สำคัญต้องให้โดนแสงด้วย แสงอ่อนๆ ไม่เช้าก็บ่ายนะครับ นี่ครับ เห็นสังเกตน้ำไหมครับ จะมีน้ำอยู่ประมาณเกือบครึ่งหนึ่ง เนี่ยจะดีมากเลย หาฝาที่ปิดสนิทนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีต่อไป ต่อไปก็ถึงขั้นตอน เอาเมล็ดวางนะครับ ก็ใช้ปลายแหลมของมีดมันจะง่ายดีนะครับ นะครับ วางไปเรื่อยๆครับ เว้นระยะห่าง สักหนึ่งเซนใช่หนึ่งเซนเนาะหนึ่งเซนเซนครึ่ง แล้วแต่จำนวนเมล็ดนะครับ นี่ครับวางไป ต่อไปแล้วก็ กดให้มันแนบๆไปเลยนะครับ มันจะได้มีความชื้นเยอะๆนะครับ ต้นไหนที่มันลอยขึ้นมา แล้วก็กดไปแบบนี้นะครับ กดให้มันจมพีทมอสไปเลยครับ โอเคเรียบร้อย นี่ ยากันรานะครับ ผมใส่สเปรย์แล้วก็ฉีดอย่างนี้เลยครับ ฉีดแค่ข้างบนก็พอนะครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ปิดฝาแน่นๆ นี่ครับปิดฝาล็อกปุ๊บ โอเคแค่นี้อีกสี่เดือนมาดูเลยครับ เต็มพอร์ตครับ นี่ครับด้านบนเป็น peat moss ข้างล่างเป็น ดิน ล่างสุดอาจจะเป็นดินเก่าๆก็ได้นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยเดี๋ยวไปวางกัน นี่ครับเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับ พอตอนนี้เวลาสี่โมงเย็นนี่ครับแสงกำลังดีนะครับ นี่ครับควรวาง แบบนี้นะครับจนให้มันไอ้น้ำเกาะแบบนี้ถือว่าโอเคมากต้นไม้ชอบมากครับ นี่ครับ มันจะอบความชื้นมีความร้อนพอดี อ่านี่ครับ พอนี้เพาะได้เกือบเดือนนะครับ นี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับวันนี้สิบสอง อ่ายี่สิบห้าวันนะครับ ยี่สิบห้าวันก็โต ครบทุกครบทุกเมล็ดเลยครับเนี่ย ครบทุกเมล็ดจริงๆอันนี้ต้นนี้เล็กๆเพิ่งงอก ทุกครั้งที่เปิดมาแล้วก็ควรฉีดยากันรานะครับ โอเคครับสวัสดีครับ